ขอแผนที่อากาศขึ้นมาปรากฏเลยทีเนี้ยนะครับจากที่คุณผู้ชมให้ ข้อมูลจากพื้นที่มานะครับคุณแก้วอิสระลำพูนฝนตกทุกวันน้ำเยอะ ดินอ่อนหมดแล้วต้นไม้ล้มเก็บน้ำตอนนี้ไว้ใช้ตอนแล้งกันนะคะ
ค่ะ
นะฮะ คุณเจริญนะครับเขาใหญ่อากาศดีมากครับ นะครับแพร่ฝนตกตลอดทั้งคืนพี่มายุราบอกมา
เมืองเงียบเกือบเป็นเมืองร้างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม เนี่ยดูแผนที่อากาศนะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับ แผนที่อากาศนี้เนี่ยก็บอกให้เรารู้ถึงสภาพฝนฟ้าอากาศในวันนี้นะครับ จริงๆมีก่อนแผนที่นี้มันมีอีกภาพหนึ่งที่เป็นวันเดียวกันเนี่ยนะครับมันลักษณะฝนนี่ก็จะกระจายลองดูนิดนึงถัดไปอีกภาพหนึ่งเออเนี่ยภาพนี้เราจะเห็นว่ามันจะกระจายไปทั่วแล้วก็มันจะเป็นสีขาวอยู่ตรงกลางๆของประเทศนะครับภาคเหนือตอนล่างอย่างเงี้ยนะครับภาคตะวันตกบางส่วนภาคอีสานตอนใต้ นะครับที่เป็นสีขาวอยู่นะครับนอกนั้นก็เป็นสีเหลืองอย่างที่เราเห็นเนี่ยทั้งสองภาพเนี่ยที่ทีมงานเอามาเทียบเคียงให้ดูเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับ ภาพแรกจะเป็นภาพเนี่ยภาพแรกก็คือช่องซ้ายสุดนะครับภาพขวานี่คือเป็นปัจจุบันที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์และก็รายงานกันเอาไว้ ภาพนี้บอกให้รู้ว่าฝนภาคเหนือเนี่ยจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับตกหนักบางแห่งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านลำพูนลำปางพะเยาและจังหวัดตาก ส่วนภาคอีสานนะครับฝนตกหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับฝนตกหนักพื้นที่เลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดและนครราชสีมา ตามภาพนี้นะ แล้วก็ภาคกลาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ส่วนภาคตะวันออกก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนหนักนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดกรุงเทพก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนลดลงมานิดนึงนะครับเหลือ หกสิบ นะครับทางใต้เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะพื้นที่สีแดงหายไปในวันนี้ทางภาคใต้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ประกอบกับที่ปภนะคะ มีแจ้งเตือน สิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้เนี่ย ให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะประกาศออกมาว่าที่ภาคเหนือให้ระวังที่พื้นที่ของแม่ฮ่องสอน
ครับ
เชียงใหม่ ตาก นครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคกลางให้ระวังที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้ระวังที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา และภูเก็ตนะคะ
ครับ
ประกาศเตือนทั้งถึงวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ